ให้
ซะก่อน
โอกาสหมู่เชก่อน ขมูวัสลาชิดแล้วเออ
ลุย
จังรู้เฮา
เจ้าของนี่ผิดหวังเมื่อกับน้ำตากระยามันน้ำแม่นบ่
กระยามันได้
โอ้ แบบสั้นเพิ่นเอิ้นว่าหักหมู่สั่งโต
ทางอีที่อยู่ทางต่างประเทศหรืออยู่ต่างอันประเทศเขาก็กันนะเขาว่าตู้ผ้าเนี่ยแต่ว่ามีศีลธรรมเข้ากับคนในศาสนาเนาะพุทธเฮาเนี่ย หมู่เข้าก่อนก็ให้หมู่ไปสิก่อน
เบิ่งหมู่ซะก่อนเนาะ
เบิ่งหมู่สิก่อน
บ่แซงเนาะ
บ่แซงได้ มันสิมีบาปมีกรรมแซงกันน่ะ
โอ้
หมู่ก็แต่บ่ซ้ำหนึ่งหมู่ก็ยังได้เตะปากกันแล้วเนาะ
ตัวก้อนบ่
ตัวก้อน
ตู้ก้อน
ว่าดี
อ้าวเจ้าไปล้มไผอะน่ะเราคนอยากเตะปาก
อ้าวไปลิ้นน้ำเสาชันนั่นแหละ
โอ้
อาเชียวอันนี้เนาะ มึงเขาได้จะไปขอ
อืมมันถามจังซี่เนาะ
สาวชันไม่ได้มักกูมักมึง จะเฮาลงชุยมันน่ะ
คุยกัน
คลิปนี้ก็ขอฝากไปถึงผู้บ่าวเฒ่าเด้ออย่าสิหาวร้ายกับผู้สาวทำหน่อยหาวใส่เข้ากับบ่มักจะรอเขาเห็นจะมีเงินซื้อๆเขาจังเว้าน้ำเจ้าค่ะเราบ่มีเงิน
บ้าน่ะจะลงไม้บงมาต่อ
แนวกินหน่อยนะ
บ่ตู้
ได้ทำไมมาต้อนเนาะ
คือได้ยินข่าวว่าสาวน้อยสิไปหาตู้ก้อนเจ้าคือมาตัดเมียนซะบัดนี้
ตู้ก้อนสิบ่ผิดหวังบ่
จีบลองเซ็งกันบ่เลยบ่ได้
เสี่ยวโทรบอกว่าเราบ่มามึงไปโลด
โอ้
จะได้มาได้ ก็ไม่ได้ตัดดอกเนาะตัวนี้นี่ก็เสี่ยวก็สิเบิ่งอยู่เพิ่นก็ว่า ไปโลดไปโลด
ดีเชียว
มาฮอดทาง
ดีเชียวจะเตะปากเชียวเองเนาะ
ภาคเลยภาควัดไปนั่นนึงก่อน
โอ้แสดงว่าเจ้ามาในตู้ก้อนกูฮู้อยู่ซะเนาะ
ก็ฮู้แล้ว
เราสิบ่ให้เจ้าบ่
เออเจวะ
แจวัด
ตู้ก้อนสิบ่ให้เจ้าบ่
บ่บ่ก็มาธรรมดาเนาะ
ให้เข้าใจคักๆเด้อแจวัดเด้อบ่แม่นหิม คันหิมแล้วมันมีอันเดียว
นั่นแหละก็เจวัดนั่นแหละ
โลคันคันมาเฮือนเจ้าละน้อยแหละแจวัดอย่างเดียว
อยากเข้าอยู่แจวัดบ่
แม่น เดี๋ยวเข้าไปในได้
น้ำมันกินมัน
เอาน้ำบ่ มีแล้วบ่โต๊ะนะ ยังบ่ได้แกะ
ตู้พายคอแห้งยาง มาแต่ไกลพี่น้องเลย
แล้วว่าโอ้
ทางว่านี้
ทางแวดงน้อยฮะ
เออ
ตู้ก้อนนี่มีคู่แข่งได้บัดเนาะ
ศาลาน้อย ผู้ใดจะไปหานะ เทิงอัน เบา
บ่มีไผลูกข่อยดอกข่อยหักกะมาแต่กรุงเทพ
ศาลาน้อยอันเดียวบ้าน โน่นน่ะดีแล้ว เฮาสิไปหยังตัวเองวะ ก็ไปแล้วก็ผิดหวังเลยเนาะ
คือดังแท้ชาวละน้อยบ้านนั้นน้อยนาดีฮักกะมานี่
จังว่าแล้ว
ที่ที่เขาดังทั่วโลกเลย
ก็ดังเลยเนาะ
คือดังไวแท้
ว่าสิไปหาตู้ก่อนศาลาน้อยเดียวเลย สิไปหยังเขาอ่ะ
อืม
ก็ไปเฮือนเจ้าบ่เห็นแล้วก็สินำไปหาบักเขียวพุ่นว่ะ
ไปเฮือนนั่นนั่นตู้ก้อนผู้ใด
เขาว่าเจ้าไปพุ่นเลย
เออ
เชียวยังเต้นในอยู่เนาะพ่อใหญ่
เออเชียงที่นี่
บ่ตอนบอกกับเพิ่นว่าสิไปอัน
เต้นใน
กินต้มไก่ไปซื้อเบียร์
เชียวเต้นในเบียร์
เพิ่นเลยให้ซื้อเบียร์ไปเองก็เลยบ่มีเงินก็เลยหยุดก่อน
ทางกันได้เสียวเอ้ย
อืม
ธรรมดามันกะ
ผู้ชายมาหาผู้หญิงบ่
มันยิ่งไปหามันจะว่ามันยิ่งไปหาผู้ชายต้องมันยิ่งซื้อมันว่า
นั่นแหละเขาก็เลยหยุดก่อน
เลยสารสารน้อยบ่มีเงิน
นั่นแหละก็เลยบ่ได้ไป
ต้องให้ตัวก่อนมา
แล้วแต่ลายเสียว่าเนาะก็ไผ่สาลาน้อยไปต้องซื้อเบียร์จากลางถ่า
ไปเห็นไหม
เด้อเสียว ทางหาเสียว
ปากหาเสียวเพิ่น
ปากหาเสียวเนาะเอา
ปากขาเสียวอ่ะ
เออปากหาเสียก่อน
ต้องซื้อเบียร์ไปถ่าแม่นบ่
ให้เอ้ากับผู้ชายแล้วสิถ่าเนาะ
แม่นแหละผู้สาวไปหาเพิ่นจะให้ผู้สาวซื้อเบียร์
เพิ่นว่าของทนายกันมิดเพิ่นว่าบ่ได้เมียแล้วกูบาดนี่
ฝนตกน้ำท่วมทางเลยบ่ได้ไปหยุดสะก่อน
แม่น
งัวเจ้าบ่กินข้าวเนาะสาระ
มันสิกินบ่อีน้อยๆนี่ให้กินแล้ว
นี่ไหน
คืออยู่หันซะ
กินน้ำกินน้
มันยังบ่อยากปานใดดอกมันยังบ่หิว
โอ้ยังบ่หิว
ยันตัวก่อนตัวปลาย
บ่ได้ย่านนะ
เอาประตู
เอาเอาคนเอาไปเลยกับงัว
ประตูมาหาสาวน้อยแบบนี้ทั้งเอ้ยสันเพิ่นสิบ่เครียดให้บ่
โอ้
โอ้ย
กินก้อย
คือไปนำกันเรื่อยกับชาวสันนะจะได้ไหน
ก็ธรรมดาไปเลยแหละเนาะเล่าก็ว่ารอไปสิก่อนเรา
นี่
ไปก็ไปนั่นเนาะจักสิรอทำบ่ได้ว่ารอตู้พายคานไปผมบ่เฮา
เนาะ
อืม
แม่นแล้ว
มีแต่รอกับรอ
อืม
ครับ
ชาวสันว่ารออย่างเดียวว่าชาวสัน
เออมีแต่รออย่างเดียว
อืม
อืมจังว่าโอ้บริยานดอกอันน่ะ
อืม
ธรรมดาไปก็ธรรมดาเนาะมาหาท่านหาชาวลาน้อยก็ธรรมดาสิก่อน
เอามากับมาเยี่ยมมายามซื่อๆเนาะ
เออมาเยี่ยมมายาม
มาบ่แม่นสิเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียโลด
ก็แม่นแล้ว
คนเฮามันต้องเว้ากันซะก่อนบ่แม่นสิเห็นหน้าแล้วเอาเฮ็ดเมียโลด
แม่นเลย
ก็จะทันว่ากับทึกแล้วก็ว่าพูดแล้วคันเป็นก็ได้ก็ออกไปชมประชาพอแล้วเราอะ
ว่าก็ไปหาตู้ก่อนแล้วจะได้เห็นเมียเราได้นี่
อยากได้ตัวแล้วบ่ได้บ่ได้ย่านกลางประชากับมันว่ะ
เอ้า
กลางพระเจ้าจะเอาวะ
เพื่อนนั่น
แม่
คันตู้พายเนี่ยบ่เอากลางประชาเนี่ย
เออ
เป็นหยังตู้พายกลางภาษา
ย่านมันเป็น
เอาเมียบ่ได้
มีอีกมีข้องได้เนาะ
เออย่านมันเป็นคือเก่า
ยันบ่มั่นบ่แก่นำกันบ่
บ่มั่นบ่แก่น
แนวนั้นเนาะ
แล้วนั่นแล้วแต่ดิผู้ผู้เอาเนาะ
สั่นบ่จัก
ภาษาแล้วล่ะพระเจตไปสั่งบ่ได้เอาลูกเอาเมียแหละมีแต่ลงพังเทศพังธรรมแหละ
อืม
อืมสมัยพ่อแม่แนวนี้เอาไปก็เอาไปมันก็บ่เป็นเฮือนไปทางเห็นบ่คู่มือเนี่ยเนาะ
เอาได้แต่บ่เป็นเฮือนเป็นซานเนาะ
บ่ อืมบ่เป็นนะ
คันคนที่แบบว่าเฮ็ดสิบสองของสิบสามสี่แหละลึกท่วมมานะเว้าง่ายๆนะ
ก็จ้างครอบลึบเลยเนาะ
อืมลุกท่วนอัน
เอาแต่มันสิเป็นอย่างว่าลึกไปเบิด
เว้าแบบว่าปลาดืนห้อยเด็กน้อยดืนผู้ใหญ่บ่
<laughs>
แนวนั้นเนาะ
ก็ลื่นนั่นแหละหักผู้ผู้ผู้บ่ถือก็บ่ถือก็มือ
อืม
เอาไปเอามาบ่ได้จักว่าวันศีลวันพระก็มือนี่เนาะ
เป็นจังไดอันประตูพายระหว่างอันสาวหลาน้อยกับสาวสันนี่ผู้ใดงามกว่ากัน
เออก็งามคนละอย่างเนาะ
งามคนละแบบ
งามงามมันสอง
เอองามหมดสอง
เลือกเลือกให้ใจกับเจ็บบ่
คำว่า สาวสั้นก็อายุแล้วก็สิลืมสละน้อยหรือว่าในใดแล้ว
ลื่นบ่
ขนาดจักปี
สี่สิบ
สี่สิบ
ลืมอยู่
สี่สิบสอง
ฮะ
สี่สิบสอง
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
สละน้อย
บัตรสาระน้อยเลย
สามสิบแปด
ห้า
สามสิบแปด ว้าย
สับน้อย
ตู้พายก็หืนสามสิบแปดไปแล้วจ้ะ
ว่าจังว่านี่
ไว้แน่นอนแล้วเบาต้องกินไก่อ่อนน่ะได้ไก่แก่เนี่ยต้มยากเลย
ต้องได้
ยำบ่ได้
ต้องได้ใส่น้ำลายแล้วก็จูไฟโดนบ่
แล้วแต่ดวงไงวะแล้วแต่ดวง
เปื่อย
ต้องต้องต้องมีสูตร
เออ
ตัวนั้นนะ
ใช้แนนมันอยู่ใช้มันก็ได้เพราะนั่นเนาะ
มา
แล้วแต่ใช้แนนแต่มันได้เห็นบ่ได้มันก็บ่ง่ายบ่ได้ได้
เหมือนมาเห็นแล้วสิเอาโลดเนาะ
อืมแล้วเถื่อใช้แนนนั้นผู้อายุแก่ก็ได้ผู้อายุแก่จะมีเนาะ
อืม
ก็บ่นั่นเนาะ
อืม
มันก็หลายอันเป็นอยู่คนเฮานะ
ตัวไม่ใหญ่ทักแท้
มื้อนี้ตั้งใจมาหาสาวหลาน้อยนี่บ่พ่อเฒ่าหรือว่ามีจุดประสงค์ทางอื่น
ก็ตั้งใจอยู่หั่นแหล้วได้ยินข่าวก็เจ้าว่าไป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 แล้วก็ไปแล้วอ่ะ
อยากมาเห็นหน้าเห็นหนวด
จะมาเห็นหน้าเห็นหนวดกัน
เออ
อยากมาเห็นหน้า
เป็นจะได้เห็นแหละ
ได้ยินแต่เขาว่างามงามบ่บ่พ่อใหญ่
เห็นก็งามคือเขาเจ้าเว้าหรือจัง
งาม
งามบ่พ่อใหญ่งามคมเขาเว้าว่า
งามสมสาวสมลือบ่รู้ว่าจังได
สมชาติชมลืออีหลีติ
เออหน้าก็งามมันยังก็งามเบิ่นเนาะ
หน้าก็งาม
หน้ากระตีนบ้านบ่น่ะ
หน้าเป็นบ้าน
หน้าตีนบ้าน
หน้าตีนบ้านกัน
ลานกับลานคู่บาบ่ลานยาบ่บ่
ถามเนาะพ่อใหญ่เรามีลูกจักคนถามเนาะ
เป็นอาณาถามใหม่ก่อนเนาะ
ถาม
เป็นอะไรกับลูกกับผัวนะห้างมันหรือว่าไม่ได้
อืม
ห้างแล้วเลิกกัน
เออเลิกกัน
แม่น
เลิกมาจะปีแหละ
ไผเลิกไผ
เจ็ดแปดปีแล้วได้
อ้าว
คันเว้าผัวกกผัวเข้าได้อ้าว
มันก็สิซ้ำเดียวกับสาวสันแล้วว่าแปดปีคือกัน
อืมคือสิเป๊ะกันแท้สันๆเนาะ
เป๊ะกันยังวะและ
โอ้
แต่เลิกกันนี่ยังบ่ได้เอาต่อจะเถื่อบ่
เอาแล้ว คนที่สองก็เอาแล้ว แต่เป็นคนไทย
โอ้
ตอนนี้เลิกกันแล้ว
ตอนนี้เลิกกันแล้ว ต่างคนต่างไปแล้ว
โอ้ไปอยู่ห่างจากปีอยู่ในไทย
ยังบ่ฮอดปีซ้
พังความไทยภายใหม่กันหยาเพิ่นว่า
เอ้า
บูฮานเพิ่นเว้าอยู่นะ
มาสั่งว่าแท้
อะไรได้
ำมันเป็นจะได้
เอาก็เป็นก็คือจะคือจะเป็นมาเลยแหละเนาะ
อืม
เอากันบ่พอปีพอเลิกกัน
อืม
หลายคนก็แม่นอยู่กับบ่ได้เว้าทั่วไปคนไทยกันเลยเนาะหลายคนก็ต้มแกงร้านบ่ขาก็เทข้าวต้มเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติแล้วล่ะครับปะอยู่บึงกาฬ
ก็ยังดีนะเขาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้
เฮ็ดเฮือนอยู่ไส
แต่ข่อยก็ยังบ่ได้ได้
อยู่บึงกาฬเนี่ย
เฮ็ดเฮือนเข้าได้
เฮ็ดเฮือนแล้ว
บ่
บ่ได้เฮ็ดเฮือนอยู่พี่
มันก็บ่หนีได้
เออ
จังว่ามันแม่นอยู่แล้วประชิดประหารเพิ่นเว้าเนาะผู้ดีก็ดีพังความไทยภายใหม่กันหยาก็หลายคนเอาผัวก็ว่าห่างมีมาแล้วก็คืนมาอยู่บ้านเฮาคือเก่า
นั่นละ
ยังก็บ่แพ้บ้านเกิดเมืองนอนนั่นดอก
อืม
เพื่อนผู้ที่มีก็มีก็หลายคนก็มักยังเขาเจ้าก็จักว่าได้แหละพวกนั้นก็ได้อืม เพราะว่าเฮาน่ะ มันบ่มีสิทธิ์เต็มโตนะ
แม่
เขาว่าสิสร้างทะเบียนสมรสนี่นะจักแหละ
มันบ่ได้มีทะเบียนสมรสเอาผัวควายเมียควายนี่แหละ
ฮะ
มีแต่จะอัน
ก็จังว่าแล้วก็
อันนั้นแหละ คันบ่มีอันใบปกลังแล้วเขาเอิ้นผัวควายเมียควายประเทศลาวเฮานะ
มันก็แม่นนั่นแหละจังว่าเว้าแนวนั้นจังว่า
นั่นแหละ
ฟังความไทยแต่ไผใหม่กันหยาพอต่อพายว่า
ก็คือกับไทยมาเอาลาวเฮาเลยเนาะ นี่คือเรื่องอัน น้องสาวบ่ขาผมเมียห่างกันนี่ก็ มาผูกแขนบ่ปับแล้วก็หนีโลด
ก็แม่นแหละอันนี้ผูกแขนแล้วเราก็ไป
คำบ่ไปกะหักเมืองซีโนเฮาอะไรเนี่ยใครนะเมืองแกกอกบ่ได้นะ
เออ
หันมากะผูกแขนแล้วแล้วก็พากันหนีโลดนะไปนอนอยู่บ้านพัก บ่ได้แล้วความมันบ่ได้แต่งเบใช้รถมาเอาเนาะมันบ่ได้มันผิดตัดผิดหลวงเพิ่นอืมจังว่า
แม่น แม่น เออ มันผิดอัน
ผิดเบิดแล้ว
รัฐเพิ่นรัฐบาลเพิ่นต้องแบบว่า
อ้าวธรรมดาแล้วเนาะ
อ่ามีทะเบียนสมรสคักแน่แบบนี้หั้นนะ
อืม พอจะเฮ็ดใบเช็ดเบิดก็เบิดเจ็บเป็นหมื่นเป็นแสนเพิ่นจังได้คุมื้อนี่
อันนี้นั่น แม่นคันมีเงินเนาะบ่มีเงินแล้วก็แล้วไป
จังว่าหลายคนนี่ดอกเอาไปนั่นน่ะก็ยาดอก จังว่ายากอยู่จังว่า มันบ่ทอบ้านเราเองดอกคุมื้อนี่
อือฮึ
อืมยังบ่ได้
อยู่ใส่กับบ่ซ้ำบ้านเฮามันบอกพ่อเฒ่า
บ่แล้วบ่ซ้ำบ้านเฮาอยู่ไสก็ได้
อืม
คือคุมื้อนี่แฮ่งวุ่นแฮ่งวายก็ไปเนาะ
แม่นแล้วหมดโศก
อืม ทางอันเขมรก็แฮ่งยากอืม
แม่นมาต่อบัตรกับพี่แหละมาต่ออยู่หนองคายช่องเม็กแล้วก็อันมุกดาหาร
หลาย
สามชายแดนน่ะมันปิดเด้
บ่ละปิดแล้วคุมื้อนี่อืม
แม่น
อ่ะสาวสาวสาวเปลี่ยนเรื่องมันโศกมันเศร้า
มันต่อบ่ได้
มันส่งมาเต่าทางนี้น้ำตาย้อยแล้วเนี่ย
เปลี่ยนแบบอ่าแบบมาหาผู้สาวมันต้องแบบอ่าแบบให้มันใหญ่ๆยาวๆนะแบบคึกๆคักๆนะได้บ่
ยังยาวๆเด้ จังว่าแล้วก็ได้ก็ได้ไปหั่นแหละเนาะ
แบบคือมาหาสาวสั่นแบบละจวดจวดนะ
ทางนี้น้ำตาย้อยน้ำเลยนี่ฮะ
แบบมาเต็มร้อยหรือว่าได้ใด
มันราชบิดมันก็แนวนี้แหละยังบ่จักกกไป
ฮะ เออมันยังบ่เข้าว่าซี่ซะเนาะ
ยังบ่จักไปเห็นเนาะ
หรือว่าน้ำมันยังบ่พอบ่รู้จังใด
ใช้
พอ
โอ้ยบดสูบบดเสาเลยเนาะ
น้ำมันใช้น้ำมันนะ
น้ำมันพอดี
ข้างหลัง
ก็บ่ได้โศกบ่ได้เศร้าหยัง
ผู้ใดเออเอามาให้
เอามามาเอาน้ำมันมาน้ำมันมาแกะออกบักโนนยางเอาออกบักโนนยางบ่ให้มันมีเออ
ดอกเนาะ บ่ได้โศกได้เศร้าหยังดอกตู้นะ ตู้ชั้นนี้แหละได้ก็เอา
อันนี้ว่าเรื่องๆได้ป่ะ
เออน้ำมัน
บ่ได้แล้วก็ยา
อ้าวพ่อใหญ่คันมีตัว
พายอะไร
แม่นล่ะวะ
นี้เขาแล้วคือความเว้าลายนี่ได้
จัดการเลย
เออ
เออ
หากบ่ได้โศกบ่ได้เศร้าหยังคำมักกับมักคำว่าโอ้
อืม
เขา ตาน้อยเอาบ่ได้แล้วก็ยาเนาะ
แม่นแหละ
ก็บ่ได้เว้าได้หลายดอกอืม
อืม
บ่ได้ว่าสิโศกสิเศร้าไปฮอดซำใดเฒ่าปานนี้
โอ้
ได้ก็เอา บ่ได้แล้วก็ยา
ฉันว่าได้ก็เอาบ่ได้ก็เอา
เอา
บ่ว่าติ
ว่า
อันนั้นคือว่าบ่ยอมแพ้ได้น่ะนะ
แม่นแล้วมันยิงบ่ อันนี้ มันยิงบ่เอาแล้วบ่ใช่ก็เอาบ่ได้เนาะ
โอ
อืม
อืมแม่นความแล้ว
้แม่นความผู้ใหญ่ได้นี่นะ
อ่ะ
ประตูเลย
คันว่าสิเอาเลย
น้ำหนึ่งใจเดียวบ่
หีบผ้าเอาเนาะประตู
เอาเออ
จังหน่อยอะ
น้ำหนึ่งใจเดียว
จังว่าแล้ว
คนทุกมื้อนี่อายุบ่ยาวได้เนาะ
ก็บ่ยาวบ่ได้ละอยู่กับมือนี่เนาะ
อยู่ไปอยู่มาสักหน่อยแล้วเขาเอาไปเผา
สมบัติแล้วเรื่อง
เผาก็เผาแล้วตายแล้วเนาะ
คันไผบ่มีหีบก็เอาพี่น้องเอ้ย
จังว่าแล้วเราก็สิ
บ่ได้แม่นเว้าให้ผู้ใดดอกเฮาเจ้าข่อยได้แล้วเนาะไผตายก็เผากันแล้วเนาะ
แม่นทุกคนก็
บ่แม่นว่าสิเผาผู้เดียว
ไผไผไปก้อนไปลังก็มีแต่เมียนกันเนาะ
เออ
มันเป็นฮีตเป็นโค้งเป็น
มื้อนี้หัวดำไปก่อนหัวดอนไปตำลังได้
แม่นทุกมื้อนี่เว่าบ่ได้ทุกมื้อนี่
บ่เอาตู้พายเล่าเท่า
อืม
มาแล้วเฮาบ่ได้ไหว้ชบก่อนฮะ
เอ้า
ชาวบ้านโนนเนาะ
เพิ่นไปแน่ไปก่อนเนาะ
น่า
มาสร้างว่าแท้บัดนี้
ตู้พายได้ว่ะ
อืม
ซ้ำนี่มันจะวิทย์แน่ละใดคนเฮากำลังสี่สิบห้าสิบของมือนี่
อืม
ไปลา
แม่นความผู้ตุพายเพิ่นว่าอยู่ได้เนาะ
อืม
มีแต่คนอายุประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ยส่วนหลาย
บ้านนั้นกำลังจะได้อย่างนี้แต่ว่าตู้พายนี่มันเกินแล้วก็ชี้ชี้เงินไปหนึ่งร้อยหนึ่งเอา
โอ้
เอ้าหมู่ชำเดียวก็เบิดเลยนะ
มันเลยบ่
เบิดในบ้านไปเบิดเลย
อืม
ยังจะตู้ไปเดียวได้
เนาะยังแต่ประตู
สร้างบุญทำทานนี่ก็หลายแล้วแต่ว่าบุญเอาไว้
ตู้ก็ยังหาจีบสาวอยู่
ยังหาจีบสาวได้
เนาะประตู
แต่ละบอน
ถือว่ามีบุญ
บุญหลายเนาะ
ยังได้สามีได้
เออยังได้ถึงแม่
แต่ถ้าบ่มีบุญนั่นคนอื่นได้เขา อันนี้บ่ได้เว้าให้เจ้าเด้อ
บ่ว่าเว้าก็ยาดักบ่ฮอด
บุญละหลายได้เอาว่าบุญละหลายอยู่ได้
บุญหลายได้
แม่น
บุญหลายได้ตู้พายได้
แม่น
บ่แม่นว่าเว้าพุ่นเว้าพี่ดอก
ได้เห็นได้ เบิดเนาะได้เห็นหลายไปแต่ว่าไปเบิดในประเทศลาว
หน่อไม้ใหญ่
บ่ได้แม่นหน่อเดียวได้พี่น้อง
สามบ่
สามหน่อผู้ใด
หน่อ
อืม
โคตรเนาะ
คือมาจากได้หลาย
เอาพ่อแม่ลูก
โอ้ยอีแม่
น่ะอันว่าเลย
โอ้ยเนาะ
เออ
คันได้พ่อน้องไม้ใหญ่แล้วนะนี่นะ
โอ้ย
การแน่
นานๆจะได้จับของใหญ่
โอ้ย
นานๆจะได้จับเด้
หน่อไม้กับหน่อไม้ใหญ่
อืมหน่อไม้กับหน่อไม้ใหญ่ไผเคยเห็นข่อยยังบ่ได้เคยเห็น
คนกับคนใหญ่เนาะคนใหญ่คนอ้วน
อ๋อคนใหญ่นะ
ไอ้ข่อยนี่บ่
คนใหญ่
อ้วนบ่ข่อยนี่
อ้วนอยู่แล้ว
บ่
ซ้ำพอดีแล้วว่ะยังบ่ซ้ำสั่นละวะ
ยังบ่ซ้ำสั่นเรางามเด้
บ่
หุ่นพอดีหั่นนะ
กอด
กับกับสาวสั่นผู้ใดผู้ใดอ้วนๆกว่ากัน
พ่อก็อ้วนนั่นแหละก่อน
พอดี
บ่ใหญ่
เออ
พอดีกอด
ละวะ
สาวสั่นกับสาวหลาน้อยนี่ผู้ใดอ้วนกว่ากัน
ที่พ่อปันกันนี่แหละ
พอปันๆกันบ่
ผู้ได้งามสบัด
บ่แหละคนนั้นแหละอวด
พระเจ้าและใครเนี่ยเนาะ
ฮะมาหาเนาะ
เออก็มองงามแล้วตู้พาจะมาหา
นั่นแหละแสดงว่าข่อยงามได้
งามอะไรเหรอ
ชาวสันก็เสียใจได้แบบนี้
บ่เสียบ่เสีย
บ่เสียใจบ่ว่าว่าสาวสั่นบ่งาม
เนาะ
ก็งามไปงามมันนั่นแหละ
เออว่างามไปงามมันเนี่ย
งามไปงามมัน
เออ
งามไปคนละแบบเราเอาอยู่เด้
คนละแบบ
โอ้ยเย้ยเราซื่อๆแล้วเนาะ
บ่เลย
บ่ได้ลูกสิได้ผัวบ่บ่ได้อันน่ะบ่ได้หัวสิได้ไห้บ่หยัง
เสียดายอย่างนึงที่มาหาผู้สาวข้างในนี่จากนั่งไกลกันโทษ
นั่งไกลพุ่นเนาะบ่มีเตียงเนาะ
มาน้อยหนึงได้บ่
อยู่อยู่คนละบ่อนเนาะ
ก็เนาะกันใจตรงกัน
มันจะได้ไม่ยากเนาะ
แม่นความประตู
ขนาดอยู่บ่ไกลๆยังมาเห็นเฮือนเนาะ
มันบ่มีเตียงนะ
ฮะจะค่อยมาบ่จ้ะ
ไม่ยังได้มามัน
ฮะ
ยังได้มา
บ่ได้เคยมาแต่เถื่อเจ้าก็ยังมาก็วิจัง
ครั้งแรกบ่พ่อเฒ่า
เนาะ
ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกแหละมันไกลเท่าไรเนี่ยบ่จักบ่จักว่าทางมา
จากทางมาอยู่ที่บ่ได้ถามมาแต่พื้นแต่พื้นที่
เออนะ
ทางเลขชิปขึ้นไปเคยไปอยู่
เออ
แถวนึงเคยมา
คันลงทางปากเซนี่ฮู้จักเบิดเนาะ
เออ
ทุกบ้านทุกบ่อน
ลายนั่นแหละ
แถวเซโนใกล้ๆนี่ยังไปบ่ทั่ว
เออก็บ่ทั่วแหละเนาะ
ข่อยอ้วนแห้งๆเนาะข่อยอ้วนค่ะก็เลยว่าในโทรศัพท์น่ะอ้วนอ้วน
อ้วน
บ่ค่อยจ่อยได้
อ้วนอุยชุยอยู่ที่
คนคนยัง
ว่าบ่ค่อยจ่อยได้แต่ว่าห้าสิบหกบ่ได้น้ำหนัก
โอ้บ่กว่า
ห้าสิบหก
สาวสันประมาณหกสิบปลายเพิ่นว่าสาวสันอ้วนกว่านี้
อ้วนกว่านี้
โอ้คนละสั่งน้ำหนักมาเฮ็ดได้ว่า
โอ้
ตัวใหญ่กว่านี้ได้นะตัวใหญ่กว่านี้
ใหญ่ๆเด้อนะ
ช่องเราใหญ่กว่านี้ช่องเราก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
ขนาดเราประดำนาก็ยังบ่หลุดเนาะแล้วประดำนา
ดำนาก็กินดีอยู่ดีได้ซะกับบ่ลดแล้ว
จังว่า
ก็พอปีงจับเราแหละออกไหมนะจ่อยไว้
บ่มีปิงแล้ว
อยากจะบอกว่าเสียหยาคุมือตั้งแต่มาวันที่หนึ่งนั่นจนวันที่สิบปลายแล้วก็บ่เห็นจ่อย
เนาะ
มื้อนี้ก็วันที่สิบหกแล้ว
แฮงตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น
เอาไว้แฮงตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นแฮงมีน้ำมีนวล
น่ะคันเว้าเลย
ออกกำลังกาย
แนวนั้นแหละ
มีน้ำมีนวลช่วยวันช่วยคืนอยู่บ่จ้ะวะ
ออกกำลังกายมันก็
แม่นั่นละ
แม่
พายแล้วแต่ติดใจแล้วเห็นในคลิปโอ้ยเจ้ามาใส่เลย
คือเฮาเลยนะ
วันนั้นมื้ออื่นก็บ่ได้สิมามื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
อยากเห็นมื้อนี้อยากเห็นแห้งเลยเพิ่นว่า
ถ้าบ่มา
มาให้ได้บ่คันมาบ่ได้กินข้าวบ่แลบนอนบ่หลับได้เนาะ
เฮาก็เลยคีนใจเพิ่นบ่ได้พ้นก็ต้องลุยมาเลย
กระตุกกระเกงกระลุยเนาะ
แม่
ปล่อยบ่ไปรุ่นอีก
ตามใจหากใครในเราบ่เครียดคือตัวก่อนประตูก่อนบ่ไปให้เครียดเพิ่นน่ะ
เออ
คนนี้ใครแน่
ลายมือเต็ม
บ่ ตู้ไม่ได้ได้มาน่ะมาหาผู้สาวอะไรได้นะ
อาจจะเป็นอะไร
แบบบ่ได้ตื่นเต้นนะแน่บ่
ตื่นก็ตื่นไปซะก่อนน้อยหนึงแหละเนาะ
โอ้จะมามาเห็นผู้สาวงามหรอว่า
ก็บ่ปานนั้นน่ะเนาะ
ตื่นย้อนยัง
บ่ได้เบิ่งหน้าก็คือจักอายจักอายว่าเพิ่น
แบบว่าคืออยากอายผู้สาวขนาดเบิ่งนะ
คำเว้าก็บ่จักหานบันไดคือว่าแบบมักแห้งนะประมาณนี้เบิ่ง
ธรรมดามันจะกกจะ
เห็นผู้ชาวงามจักอายนะเบิ่ง
มาเห็นกันมื้อแรกเนาะเจ้าทำได้
แรก
สิจักอายจักอายหน้าสิตก
ไฟไฟสรุปบ่ได้เด้อเนาะ
ได้แหละสิจับจูดโลกก็สิพูดเพราะเรา
จุดคือบังไฟนะใหญ่
คือบังไฟ
ห่วยมันแตกข้างเห็นได้
ตายตกห้านเขาเจ้าวันนี้
เออ
ค่อยเข้าไปเลยเนาะคนเฮา
บ่
บุหานปกติว่าคอยอดเฉยๆจะได้ตอนค่ำแม่นบ่
บ่
คอยไปสิก่อนคำคำมันนิ่งไม่แน่นน่ะบ่เว้าก็ได้นะเห็นชัดนี่ก็ได้เนาะมันขึ้นฮอดกันตลอดแหละ
บ่
แต่โมนิ่งมันนั้นยังยังมาคู่มือก็บ่ได้
แม่น
คำใช้แน่นมีเนี่ยได้ได้อยู่คือใช้แต่สหรัฐอเมริกาก็ยังมาไล่ลาวมาลายเนี่ยเนาะ
แม่
แห่งไกลแต่วันนี้
เขามีบุญ
บุญก็แม่นได้ใช้แน่นก็แม่น
มีบุญแล้วคือคือข่อยนี่คนบ่มีบุญนะฮะเพราะว่าบ่ได้
บ่ได้ได้สองสามยังว่าบ่ได้ มันจะได้มันคือจะถือเบิดมาเท่านั้นจะก็ได้เท่านั้นเนาะ
บ่ได้ผ่านมาแค่ให้จำเนาะ
บ่ได้เป็นตนเป็นตัวว่ะ
อ้าวใช้แน่นมันบ่บ่บ่ได้
ยังบ่แม่นเนื้อคู่อีหลี
ยังบ่แม่นเนื้อคู่ใด
คันเนื้อคู่ลีก็จนอยู่นำกันจนตายเนาะ
ธรรมดามาเพิ่นก็ยังใช้แน่นมันบ่ง่ายได้
อันนั้นก็เอิ้นคู่สร้าง
ใช้แน่นหน้าเกียนลีนี่สิพันกันอยู่บ่หลายลีก็ยังเอากันอยู่เคยเห็นนะคำว่าใช้แน่นน่ะบางคนเอ้ยเมียตัวงามแท้จะปะมันเบิดอยู่ด้วยกันเท่านั้นแหละมันก็ป้าไปเนาะแต่ว่าเห็นจะได้กันมันก็บ่ง่าย
อืม
พ่อใหญ่
นะ
เห็นผู้ชาวงามมื้อนี้นอนกลางคืนฟันเห็นแล้วมื้อนี้นะคืนนี้
จังว่าทั้งบ่นอนไปแล้วเนาะ
ยังนอนไม่หลับอยู่
ทั้งบ่นอนไปแล้วคำพอสิพันนี่กับผู้สาวเกี่ยวได้จะพันเห็นนะ
ฮะ
กับผู้สาวบ่คิดกับบ่แล้วก็สิบ่พันคือกันแหละเนาะ
เออบัดเขาคิดจะเฮาบ่
เออเขาก็คิดจะเฮาเฮาคิดจะเขากับพันเห็น
ยันว่าพ่อใหญ่คิดผู้เดียว
เขาคิดจะเฮามันก็สิบ่พันแล้วก็ทางนี่มันบ่มีได้เนาะ
อ่า
พักบ่มาแรงบ่แล้ว
เอาเลย
ข้างบนแมลง
ก็สิแม่นว่าศาลาน้อยก็สิขึ้นฮอดตัวพายหน่อยนึง
อืม
ครับเนาะ
ประตูน้ำยังประตูนี่
น้ำเพิง
น้ำอ้อยนาบ่
ฮะ
น้ำอ้อยนาเนาะ
เออน้ำอ้อยนา
เออ
ในลายบ่ได้สั่งข่าวถามอีกก่อน
โทนะ
สาวนะ
สาวแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
แล้วลงแล้ว
สงสัยใจกินน้ำสาวสั่นนะตอนนี้นะ
ได้มันสั่นเขาสาวสั่นบาดนี้บ่ตู้
ยังละเมออยู่นี่เนาะ
มาพี่แต่ใจยังอยู่พ้นเนาะ
เพราะยันใจอยู่น้ำสาวสั่นตอนนี้นะ
หลงหลง
เบิ่งคักแล้วมา
ลายบ่ได้เข้าแต่ละปี
อืม
คันใส่ปุ๋ยลายก็ได้ประมาณร้อย